กลับมาที่เดิม จะได้ไปไหนวะเนี่ยวันนี้ <coughs> บอกเลยครับว่างงมาก สับสนมาก มันก็ไปไม่ได้ และไอ้แง่งๆนี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันมีไว้ทำไมวะ ถ้ามันมีไว้อย่างนี้แสดงว่ามันต้องทำอะไรได้สักอย่าง ไม่นะ ขอบคุณที่ไม่ตาย อ๋อน่าจะเป็นทางจากฝั่งโน้นแล้วก็มาประจบทางนี้มากกว่าฮะผม ไม่สำรวจแล้วกูไปแล้ว ไม่เจอก็ไม่เจอว่ะซื้อเองก็ได้ ไอ้ Hunter Badge ทั้งหลายทั้งปวงที่มันให้มารู้สึกว่าถ้าผมได้มันมาแล้วเราสามารถซื้อ มันเพิ่มสินค้า ในคลังละมั้ง หรือเปล่านะ โอ้ โอ้ มึงโดนนกจิกตาย หอกช่างเป็นอาวุธที่แย่เหลือเกินเวลาทำเป็นอันใหญ่อะ แม่งตีแล้วข้ามหัวนกเฉย ไม่น่าไปทำอันใหญ่เลย มึงหุบเลยหอก บูต้าผมจะไม่ได้ใช้หอกจริงๆว่ะ เดี๋ยว ไม่ใช่อย่างนี้ ไปยังไงแล้ววะตรงนั้น ผมวิ่งไปเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรา สู้กับศัตรูแล้วก็มันจะเสียเวลานานไปฮะ แล้วก็เราก็จะอาจจะโดนมันอัดจนเละก็ได้ ตรงนี้มีหมา แม่งฆ่าหมาบ่อยจนหมามันแบบกูไม่อยู่ในกรงแล้วไอ้มนุษย์เวร เอ้ยมันคงไม่ตามผมมาหรอก ผมอยากได้ที่มัน กระชากคอมันแล้วแบบ เลือดเราฟื้นอ่ะ อันนั้นนะชอบมากเลยเป็นเครื่องรางที่โคตรดีของอัปเกรดที่โคตรดี ไม่ได้แดกใครมันจะยิง เอ๊ะ นี่เราวิ่งหนีกันเหรอเนี่ย ถ้าผมลงไปข้างล่างแล้วศัตรูมันจะตามผมมาหรือเปล่า รู้ว่ามันยิงแน่นอน ไปฮะ ให้ไวเลยฮะ แล้วก็อย่าได้อาจเปลี่ยนหอกเป็นอันยาวอีกเด็ดขาด แม่งเอ้ย ได้คืนตั้ง 9,000 ไอ้นกบ้า ผมจะไปไหนแล้ววะ ทำไมตะเกียงดับ
Wretched outskirts.
อะ ปกติเวลามันมีตะเกียงนอกบ้านแปลว่าคนยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ ไม่ตะเกียงดับ Shiny Coin อีกแล้ว ทางกลับบ้านเราอยู่ตรงไหน ผมลืมทางกลับ ข้างบนไปหาหมาป่าข้างล่างไปหา ใคร ไม่มีคนตามมาโอเค ไอ้นี่มึงยังไม่ นึกว่าตายแล้วตายเลยซะอีก สักหน่อยฮะ แหมรู้ดี ทางกลับที่สั้นที่สุดอ๋อเราเดินตรงนี้ได้นี่ ใช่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  แล้วเราก็ไปตรงทางลัด อยู่ตรงไหนวะ <laughs> ตรงนี้หรือเปล่า ใช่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  เรามีอยู่10,000อ้าวผิดทาง กลับบ้านเก่าก่อนฮะ ทำไมพี่คนนี้กระตุกกระดิกอะ ผมไม่ไว้ใจเลย ตอนนี้ข้อดีของการเป็น PS5 อย่างเดียวก็คือมันโหลดเร็วละมั้ง <laughs> ที่เหลือผมยังรู้สึกว่าไม่ต่างกันเลย อย่าเรียกว่าข้อดีเลยรู้สึกมันก็เหมือนเดิม ไม่ยังไม่ฟื้นอีกเหรอตุ๊กตา EXP กูอย่างเยอะ เอาไงล่ะครับทีนี้ นี่ไงมีตัวขายของเพิ่ม Throwing Knife เหรอ มันก็คงต้องซื้อจริงๆวะฮะ อาวุธเราก็ใช้อันเดิมๆไปก่อน อันนี้ผมค่อยซื้อ ค่อยว่ากัน ได้เวลาเปลี่ยนเสื้อ แม่งทุกอย่างดีหมด ดีกว่าเดิมหมด บอกลาชุดกากๆของเรา มองเห็นผมนิดเดียวเอง ไปล่าบอสตัวแรกกัน หรือว่าจะโดนบอสล่าก็ไม่รู้ เนี่ยแต่เมื่อไหร่ตุ๊กตามันจะตื่นวะ อุ้ย ตกใจ แต่บอสตัวนี้มันไซส์มันใหญ่นะสิ ผมไม่ชอบสู้กับ monster ที่ไซส์ใหญ่อะ เฮ้ยคำสาปบ้า ถูกไหม มันพูดว่า the damn curse ใช่ไหมเมื่อกี้ เราจะข้ามหมาป่าบ้าแล้วก็ไปหาอีกาบ้ากับแก๊งป่าหินบ้าแก๊ง เอาไอหินก่อนฮะ ไม่เล็งอ่ะ ทีละตัวทีละตัว อีกาเราจัดการเองได้ มา อ้ำกดผิด มา คุณหลวง ปะทะบอสหนึ่ง เอาจริงเหรอ ไป ไม่ได้อัพ stat เลยนะ มันชื่ออะไรแล้วอะ คาริกบีโอเค เฮ้ยโอ้โหล่อกูจนได้ หิวก่อนฮะ เคาน์เตอร์ไม่ได้ผลนะทดสอบไปแล้ว ผมไม่เล็งเป้าดีกว่าผมตีมือมันไม่ได้ เดี๋ยวกล้องอย่าหมุนมั่ว โอ้ยกูโดนจนได้ ว้า กรีดใส่โดนกรีดอัดหน้า อะไรก็ได้อย่ากระโดดอะ ตีไม่โดนเลยฮะ เปลี่ยนอาวุธกดผิด ผมกดผิด ทุบ ทีเดียวพอได้แค่นั้นนะ damage มึงลงเลยไม่ให้โอกาสกูตั้งรับ เฟส2ไม่จริง ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยสวนทวารไม่ได้ ผมจำได้ว่า เราคีมันได้ พี่ทำอะไรอะ ลาก่อนโลกไม่ตายว่ะ ลาก่อนโลก โอ้ย เดี๋ยวผมมองไม่เห็น ลอดใต้หว่างขาไม่ได้ กล้องนี้ กวนประสาทผมมากเลย กูล็อกก็ได้ มองไม่เห็นเว้ย โดนอยู่ดีว่ะ ผมรู้สึกว่าไอเฟรมไม่ค่อยดีเลย ผมว่าผมกดกากบาทโดนจังหวะนะ ใจเย็นพี่ คิวดีกว่าฮะ ชิบหายแล้วเลือดหมด กระโดดไหม ไม่กระโดด มึงไม่ให้จังหวะกูตีเลยอะ จริงๆเราต้อง เราต้องอย่างนี้ได้ โอ้ ผมจำได้ ผมจำได้แต่ทำไมครับผมได้แค่ทีเดียว นั่นน่ะสิ ก็ เทียบกับหมาป่าหมาป่ายากกว่า อันนี้แพ้แค่มุมกล้องมันเฉยๆอะ เย้หวังว่าน้องจะตื่นนะ เพราะตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย นอกจากเราอาจจะได้ไอเทม ซึ่งปลดล็อกลัดนี่ <laughs> น้องตื่นแล้ว กูดีใจจังเลยสวัสดี hunter
I am a doll,
ฉันคือตุ๊กตา
here in this dream to look after you.
อยู่ ที่ ฝันแห่งนี้เพื่อดูแลคุณ
Honorable hunter,
hunter ผู้น่ายกย่อง
pursue the echoes of blood,
ผู้ที่ตามล่า เลือด
and I will channel them into your strength.
เอ็กโค และฉันจะเอาเลือดเหล่านั้น มาเพิ่มพูนพละกำลังของพวกคุณ
You will hunt beasts, and I will be here for you
คุณ จะล่าพวกสัตว์ป่า และฉันจะรอคุณอยู่ที่นี่
to embolden your sickly spirit.
ว้าว เอมโบเลยเหรอ
Very well, let me.
อะไรดีเอ่ยเราเล่นเต็งเนาะ อัพได้ถึง16อะ เดี๋ยวขอดู Endurance ก่อนฮะ เต็งยาวๆไป เอ้ยแต่ว่าถ้าผมอยากใช้อาวุธที่ผมอยากได้ ผมต้องอัพอันนั้นนะบัตรทิ้งบัตรทิ้ง
Farewell, good hunt.
ลาก่อน hunter Handkerchief Handkerchief ประตูที่สามารถเข้าไปใน หา เป็นกุญแจเข้า Kirk Hammer น่าซื้อว่ะ นี่สาย physical ชัดเจน ผมควรจะ ใช้ Dex 10โอเค Repeating Pistol Repeating ไม่ดีอะ ปืนแรกน่าจะดีสุดนะ Repeating ไปที่สะพานแล้วผมเราฟาร์มอะไรไม่ได้ตรงนั้น ตรงนี้เท่าที่ทำได้คือ เข้าทางลัดแล้วก็ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ที่มีไอ้ยักษ์2ตัวเฝ้า เอ๊ะทำไม damage ไม่เพิ่มเลยฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นพี่กูดู damage อยู่ ไหนว่าได้ damage เพิ่มวะอัพเต็ง จริงป่ะเนี่ย เรื่อง16เดี๋ยวผมว่าถูกทางหรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกผมมาผิดทางเลยวะ ไปขี้เกียจสู้ฮะแก๊งปลาหิน ช่างหัวมัน ทำไมลง มันต้องขึ้นไม่ใช่เหรอ ลงเหรออันนี้อยู่ข้างล่างเหรอ เอ๊ะ ข้างล่างข้างล่าง จุดไฟแล้วมึงก็ปล่อยหินมา มาแล้ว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 แล้ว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  ได้ไอเทมนิดหน่อยฮะ ไม่ได้วิเศษอะไรขนาดนั้น มา เวลเราอัพแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่ดีอะ วัดปืนกูไปไหนปืนกูไปไหน ปืนฉันหาย โอ้โอ้โอ้ ปืนไม่หายทีแรกก็จบแล้ว ไอ้บ้า แล้วผมจะเอาไปสู้กับหลวงพ่อได้ยังไง เอ๊ะตรงนี้ อ๋อหมูไม่เอาไม่เอา ที่ผมกลัวที่สุดคือไอ้ริม แต่ผมคงฆ่าริมไม่ได้ว่ะ ทันทีเลยนะมึง โอ้โห มันจะตีไกลไปไหนไอ้ลิ่ม โอ Hunter Mark อีกแล้วฮะ น่าจะได้อาวุธเพิ่ม หรือเปล่า นี่มันบอสหลวงพ่อ ผมยังไม่ได้กล่องเลย มันอยู่ข้าง บ้านมันอยู่ข้างล่างให้เด็กที่ให้กล่อง ผมหาไม่เจอ มันมีบ้านไหนที่ผมยังไม่คุยวะ ตอนนี้มีบ้านไหม คือผมสู้ได้เว้ยแต่ว่า เราอยากจะให้ เนื้อเรื่องไงมันเป็นเนื้อเรื่อง คือสู้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะผมสู้ผมก็ไม่ได้ใช้กล่องอยู่แล้ว นานจัง ต้องเดินย้อนกลับไปอีกฮะ ไปหากล่องของหลวงพ่อ กล่องเพลงที่จะทำให้หลวงพ่อตัน แถวนี้หรือเปล่าวะ ข้างล่างนี่เหรอ ลองกลับไปดูที่เรามาก่อน ไม่มั่นใจเลย ผมไม่ชัวร์ ต้องหาบ้านที่มีตะเกียงดูก่อนฮะ ทีละตัวได้ไหม หนีเถอะ สองตัวไม่เอาอ่ะ ผมไม่บ้าขนาดนั้น แถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อ่ะ ไม่เป็นไรพี่ไม่ว่ากัน